ลิซ่าค่ะได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิว่าเธอนั้นคือศิลปินดังระดับโลก เป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างแท้จริงนะคะ เสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มจากแฟนๆทั่วโลกเมื่อเธอนั้นได้ปรากฏตัวในแต่ละครั้ง ก็ไม่เพียงแต่ว่าเป็นหลักฐานว่าเธอนั้นมีชื่อเสียงค่ะ ก็ยังสะท้อนไปถึงความรักที่เธอนั้นนะคะ ได้ความรักจากแฟนๆอยู่ทั่วมุมโลกค่ะทั้งสื่อในยุโรปเอเชียสหรัฐอเมริกานะคะ ต่างก็จับตามองทุกก้าวของลิซ่า ไม่ว่าการปรากฏตัวในงานแฟชั่น การเดินพรมแดงนะคะ การแสดงคอนเสิร์ต หรือเพียงแต่การโพสต์ภาพบนโซเชียลมีเดียค่ะ ด้วยเสน่ห์ที่เฉพาะตัวของลิซ่ากับความสามารถที่ครบองค์ประกอบรอบด้าน แล้วก็การมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทำให้ลิซ่านั้นเป็นที่ต้องการของแบรนด์มากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟชั่น ความงาม ไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการการันตีถึงอิทธิพลของลิซ่าได้อย่างล้นหลามในฐานะศิลปินเดี่ยวที่แข็งแกร่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง World Tour Deadline ของสมาชิกกลุ่ม Blackpink ค่ะ ที่ห่างหายไปนานเกือบ สาม ปีนะคะ ซึ่งสมาชิกนั้นก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ World Tour ที่โกยางเกาหลีใต้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็สามารถเรียกเสียงเชียร์ให้ดังกระหึ่มทั่วแผ่นดินนะคะ สะเทือนเป็นอย่างมาก จางก็สามารถครองเทรนด์การค้นหาอันดับที่หนึ่ง Google ไปทั่วโลก ซึ่งไร้ข้อกังขานะคะ เมื่อเธอนั้นได้เดินทางไปที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ เรียกได้ว่าอเมริกาซื้อหนักมากเลยนะคะ ยืนหนึ่งด้วยพลังแฟนๆนี้ต่างก็เฝ้ารอค้นหาสืบค้นลิซ่าด่วนๆทุกช่องทาง TikTok Twitter YouTube นะคะ รวมไปถึงเว็บปอประเทศจีน รวมไปถึงสื่อท้องถิ่นต่างก็ยกย่องให้ลิซ่านั้นคือเสียงเชียร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของงานค่ะ ในทุกงานที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวไม่เพียงแค่เป็นการแสดงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการประกาศศักดาในความสำเร็จของลิซ่าในฐานะคนไทยนะคะ เป็นหนึ่งที่มีความสามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกค่ะ ทาง Celeb Secret New York City นะคะ ได้ชี้ว่าลิซ่าครองเวทีด้วยเพลง Thunder และเพลง Fuck Up the World รวมไปถึงการรีมิกเพลงสุดจะคลาสสิก LALISA และ Money ค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำย้ำเตือนทุกคนว่าทำไมลิซ่าถึงเป็น The Girl ที่โดดเด่นบนเวทีของเธอนั้นเหนือจริงเป็นอย่างมาก โลกของลิซ่ากลายเป็นว่าชีวิตของเธอนั้นอยู่ในนั้นชี้ไปที่อังกฤษนะคะ ทางนิตยสาร The Guardian ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในนิตยสารที่โด่งดังที่สุดในประเทศอังกฤษนะคะ ในปี สองพันสิบเก้า เขาก็ได้ยกย่องลิซ่าให้เป็นสมาชิกที่ดีที่สุดของวงนะคะ ร่วมกับ Beyoncé และในปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาก็ยืนยันว่าลิซ่านั้นเป็นสมาชิกที่เก่งที่สุดของวงมาโดยตลอด และเธอนั้นก็ยังคงเป็นผู้แสดงที่ดีที่สุดในวงเสมอนับตั้งแต่การเปิดตัว ก็ถือว่าเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เต้นเอาเป็นเอาตายนะคะ กับความตอกย้ำการประทับใจ ในส่วนของ part โซโล่ของลิซ่ามีพลังเต็มไปด้วย การแสดงที่เต็มไปด้วยพลังค่ะ ซึ่งก็เป็นสื่อที่เขียนออกมาได้อย่างชัดเจน ซึ่งแฟนๆก็ชี้เลยว่าเป็นสื่อที่เขียนออกมาได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาและถูกต้องที่สุดรักเขารักลิซ่าประมาณนี้เลยค่ะเช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ